สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาเจอกับแม่ยุ่นอีกแล้วนะคะเนาะมื้อนี้แม่ยุ่น
ะ
พามากิน
อาหารอีสาน
อาหารอีสานนะคะนะมีก้อยไข่ก้อยหอยก้อยไข่มดแดงแล้วก็แกงเห็ดมากินกับหลานแล้วก็กับน้องอิมเนาะค่ะนะกับลูก
อ่า
หลานมาจากเทียนทะเลเนาะค่ะเนาะ ชื่อช่องนั้นก็
ช่องครูเอนวดสลายสิวค่ะ
ช่องโนเทสลายสิวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หลานมาหาก็เลยพากันกิน กับข้าวบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะกับข้าวอีสานเลยพาลูกพาหลานมากินเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮามากินกันเลยเนาะค่ะเนาะมาแซ่บนำกันเด้อจ้า เอากินเลยลูกกินเลย ใส่มือนะคะเนาะมือล้างแล้วนะคะเนาะใส่มือ
ชิมดูนี่
พอดีหลานมาหานะคะเนาะมาเล่นน้ำหลานก็มีช่องนะคะเนาะเป็นผู้สอนนวดหน้าเนาะค่ะเนาะ เอเห็นอย่างแน่ล่ะอยู่ร้าน
นวดนาจ้าแล้วก็รับสอนนวดนาเคาะนา ของแบรนด์อาราดาค่ะ ถ้าอยากเรียนก็สามารถติดต่อมาเรียนได้ ถ้าอยากถ้าอยากจะนวดก็มานวดได้ค่ะ
แซ่บๆเนาะค่ะ ก้อยไข่มดแดงเนาะค่ะเนาะ ร้านมาเฮ็ดให้กินเนาะค่ะเนาะ
มื้อนี้มาโชว์ฝีมือเต็มที่
อันนี้แกงเห็ดฝีมือน้องอิมเนาะค่ะเนาะ น้องอิมแกง ก้อยไข่มดแดงกับก้อยหอยฝีมือหลานเนาะค่ะมื้อนี้แม่ยุ่นไม่ได้เฮ็ดอีหยังแล้วจ้ะ
กินอย่างเดียว
มีหน้าที่กินอย่างเดียว
แม่ยุนกินค่ะแม่ยุนกิน
แซ่บ แซ่บทุกอย่างเลยค่ะแล้ว อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมเอ๋
แซ่บแซ่บอืม
อร่อยเนาะ
ใช้ได้ใช้ได้
อาหารบ้านเฮา มีแต่แนวแซ่บๆนะคะเนาะ แม่ยุ่นน่ะเป็นคนมักกับข้าวบ้านเฮา กับข้าวไทยบ่ค่อยกินนะคะแล้ว ยิ่งแกงกะทิแล้วโลดเด้อค่ะแล้วบ่มัก <laughs> น้องอิ๋มมาอยู่นำน้องอิ๋มสิเฮ็ด แกงหน่อไม้แกงเห็ดให้แม่กินตลอดนะคะเนาะ
ต้องอิ่มฝีมือใช้ได้นะ
เขาเฮ็ดกับข้าวแซ่บนะคะแล้ว
อืมแซ่บ
โชคดีเด้เนี่ยได้ลูกใครเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
แม่ยาบ่ต้องเฮ็ดเล่นบ่
<laughs> ยาบ่ได้เฮ็ด <laughs> ยาเฮ็ดเป็นแต่ส้มตำ แซ่บ ยาก็เฮ็ดเป็นอยู่ค่ะเฮ็ดเป็นบางอย่างแต่ ที่ลงคลิปก็เฮ็ดเองนะคะเนาะ แต่ว่า บางครั้งอย่างก็ลูกเฮ็ดนะคะเนาะ อันนี้หอยอะไรอิม
หอยเชอรี่
ก้อยหอยเชอรี่นะคะเนาะ แซ่บบ่เอ๋
แซ่บอยากจะใส่มืออยู่เด้
ใส่มือก็ได้ลูก
บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวนวดหนาเขาจะเหม็น
เป็นครูนวดครูสอนนวดหน้า
เป็นผู้สอนนวดหนาเดี๋ยวไปนวดหนาน้องอิมต่อน้องอิมบอกไม่ไหวแล้ว
แล้วเพราะว่าคืนนี้ก็สินวดหน้าให้น้องนะคะเนาะให้อิม นวดให้แม่ยุ่นนำนะคะเด้อเดี๋ยวแม่ยุ่นก็สิงามนะคะ ทั้งนวดหน้าทั้งสักคิ้วเด้อค่ะเด้อ ทั้งแม่ทั้งลูกเด้อค่ะเด้อสิเฮ็ดนะ
ใครอยากเบิ่งกับเบิ่งที่ช่องวิม Channel นะคะ
ค่ะ แม่ก็ซักลูกก็สิซักนะคะเนาะงามนำกัน
สักสวย
ช่างมาไก่ช่างมาไก่
สร้างมักไก่ค่ะเนาะ ขามแม่น้ำเจ้าพระยามา
โดนๆจะมาหาเที่ยค่ะบ่ค่อยได้มาหาหน้าเลย
ขามแม่น้ำเจ้าพระยามาเด้อค่ะเด้ออยู่คนละฝากฟัง คนหนึ่งอยู่ฟังหยังก็เอบ้านฟังอะไร ฟังโน่นติ
ไม่ใช่สมุทรสาคร
อะไรคนละฟัง
อืม
มาจากสมุทรสาคร อย่าหยานเด้อค่ะเด้อมันเบิดแล้วบ่มีแล้วจ้ะ
เบิดแล้วค่ะสมุทรสาครปลอดภัยแล้วจ้ะตอนนี้ไปบางแคละ
เขาเป็น ช่วงเดือนสองเดือนนี่มาจากสมุทรสาครนี่ย่านเด้อค่ะเด้อ
หน้าก็บ่ให้มาหา หน้าบอกคิดฮอดก็บ่ต้องมาท่านว่า
อิ่มนะ อิ่มแล้วนะ
ค่ะ
แล้วแม่จะปิดแล้วเนาะ
ได้ค่ะ
เอาไปส่ง แม่ยุ่นกับอิ่มเลยนะคะเนาะเดี๋ยวสิพาลูกพาหลานไปแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะเด้อ แล้วก็อิ่ม
ช่องวิม Channel ค่ะ
บอกพี่เอแล้ว
ครูเอ็นนวดสลายสิวค่ะ
บอกติดตามพี่
ก็ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปเต็มที่ทำคลิปทำหน้านะคะ ทุกคนก็ไปดูได้ที่ช่องวิม Channel นะคะ เดี๋ยวจะมีให้บอกทุกขั้นตอนเลยมีเขียนสักคิ้ว
อ่า
นวดหน้า
นวดหน้า
อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน
จ้า
ไปก่อนแล้วบ๊าย
ฝาก
ค่ะ
ฝากติดตามหลานด้วยนะจ๊ะเด้อ
บาย
จ้าไปแล้วเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ะ